สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ มาชมเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเหรียญนี้นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อ และผมจะมาแนะนำวิธีในการดูนะครับ เหรียญหล่อดูยังไงสังเกตยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอบอกว่านะครับเหรียญนี้เนี่ยนะครับผมไม่ขอบอกว่าเป็นเหรียญแท้หรือไม่แท้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยพิจารณากันเอาเองนะครับนะให้ทุกคนพิจารณากันเอาเองนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นเหรียญหลวงพ่อญาติเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเหรียญนี้นะครับ ที่เป็นเหรียญหล่อเนี่ยเดี๋ยวจะมาลงกล้องให้ดูเนี่ย นะครับ ถ้าใคร นะครับดูแท้ไม่แท้อย่างไรก็สุดแล้วแต่จะพิจารณานะครับ คือวันนี้ผมอยากจะบอกว่านะครับ ผมยินดีที่จะแบ่งปันเหรียญนี้ให้กับทุกๆท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็แอดไลน์นะครับมาตามนะครับ ID Line ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะมาคุยกันเรื่องราคาได้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะบอกราคาผ่านนะครับ ช่องนี้ไปนะครับ เพราะว่าถ้าสนใจจริงๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ส่วนจะดูแท้ไม่แท้อย่างไรก็สุดแล้วแต่ท่านก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าจากที่ผมนะครับศึกษาเกี่ยวกับพระเครื่องมาเนี่ยนะครับ บางทีนะครับพระแท้ไม่เล่นนะครับ เสือกไปเล่นพระเก๊อย่างเงี้ยก็มีนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยก็มันเป็นเรื่องที่เรียกว่าตกลงกันแค่คน2คนเท่านั้นนะครับ ความพอใจเท่านั้น แต่ ก็ตามนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ ก็แอดไลน์มาคุยกันนะครับแอดไลน์มาคุยกันนะครับ ว่าอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันว่านะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ วัดพระญาติเหรียญนี้ซึ่งเป็นเหรียญหล่อเนี่ยจะมีวิธีในการดูวิธีในการสังเกตอย่างไรไปกันเลยครับ มาครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญหลวงพ่อกลั่นเหรียญนี้กันครับนะเหรียญนี้ดูนะครับค่อนข้างจะเก่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูกันนะครับ ว่านะครับเหรียญนี้เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะจุดประสงค์ที่ทำคลิปในวันนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะให้ดูว่านะครับเหรียญหล่อเนี่ยดูยังไงนะครับ สังเกตยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูนะครับ ดูไม่ยากนะครับ คือเหรียญหล่อกับเหรียญปั๊มเนี่ยคือมันจะมีความต่างกันอยู่นะครับ คือผมจะสังเกตแค่ 2 จุดเท่านั้นนะครับนะจะสังเกตแค่ 2 จุดอ่ะเพื่อนๆจุดแรกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหล่อนะครับนะถ้าเป็นเหรียญหล่อเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวมาดูเนี่ยบริเวณด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นเหรียญหล่อนะครับนะทุกคนจำให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ พิมพ์นะทุกคนดูให้ดี ถ้าเป็นเหรียญหล่อเนี่ยจะไม่คมชัดนะครับเหรียญหล่อโบราณเนี่ยจะไม่คมชัดเลยนะครับนะถ้าเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อก็คือการ เหมือนการถอดพิมพ์นั่นแหละครับนะเป็นการประกบพิมพ์นะครับ แต่ขอบอกอย่างหนึ่งว่านะครับเหรียญหล่อเนี่ยนะสังเกต หลักง่ายๆเลยนะครับ พิมพ์เนี่ยจะไม่ชัด นะครับ อันนี้ 100% จะไม่ชัดนะครับนะจะไม่ชัดจะเบลอๆนะครับนะจะเบลอๆนะครับ คือความเป็นธรรมชาติของการหล่อเนี่ยมันจะไม่ชัดอยู่แล้วนะทุกคนดูเนี่ยผมลงกล้องให้ดูโทษทีนะครับพอดีว่า แสงพอดีผมเปิดไฟ ส่องมันก็เลยสะท้อนแสงนะครับนะทุกคนอันนี้นะครับผมก็ นะยังไม่ได้ไปตรวจนะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเนื้อทองคำนะครับนะน่าจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ เป็นทองแหละไม่ทองเหลืองก็ทองคำเนี่ยสองอย่างเนี่ยนะครับนะเป็นแบบเรียกว่าทองเก่าอ่ะนะครับทุกคนนะเป็นทองเก่านะครับนะอันนี้นะครับจะเหรียญเนี่ยจะมีความเล็กกว่าเหรียญ หลวงพ่อกั่นเหรียญอื่นนะครับนะเหรียญอื่นๆที่มีนะครับ จะเล็กกว่าเขานิดหนึ่งนะครับ ก็ความบางเนี่ยจะบางเท่ากับเหรียญ50 สตางค์นะครับทุกคนนะ จะบางเท่ากับเหรียญ50 สตางค์เนี่ยเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนี่นะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะ ไม่ได้สะท้อนนี่ทุกคนดูนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหล่อนะ ถ้าเป็นเหรียญหล่อ พิมพ์จะไม่ชัด จะไม่มีความคมชัดจำไว้ให้ดีนะครับนะอันนี้คือจุดแรกที่ใช้ดูนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับนี่มาดูด้านหลังมาส่อง ลงกล้องกันดูนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญหล่อเนี่ยนะครับ คือ พิมพ์เนี่ยจะไม่ชัดเลยนะครับนะจะไม่ชัดนะจะไม่มีความคมชัด มันจะไม่เหมือนเหรียญปั๊มนะทุกคน นะครับ อันนี้คือจุดสังเกตจุดแรกจุดที่1นะครับ คือสังเกตที่พิมพ์นะครับ คือพิมพ์เขาเนี่ยมันจะไม่ชัดนะครับนะมันจะไม่ชัด เพราะว่ามันเป็นการหล่อนะมันเป็นการหล่อนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมครับเดี๋ยวผมเปิดไฟนะส่องให้ดูนะครับ คือเหรียญนี้นี่มีความเก่ามากแล้วทุกคนนะ ผมบอกว่าเก่าจริง ๆนะครับนะครับนะเก่าจริง ๆนะครับเนี่ยส่องเวลาส่องไฟนี่โอ้โห เหลืองอลามเลยครับทุกคนเหลืองอลามจริง ๆนะครับปนกับคราบสนิมแดงสนิมเขียว ซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆครับทุกคนนะ ก็จุดแรกนะครับ สังเกตพิมพ์ ถ้าเป็นเหรียญหล่อเนี่ยพิมพ์จะไม่ชัดนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง จุดที่ 2 ที่เราจะไปดูว่านะครับเหรียญหล่อสังเกตตรงไหน สังเกตที่ขอบครับทุกคนสังเกตให้ดีดูให้ดี สังเกตที่ขอบเหรียญ นะครับ ทุกคนเห็นเส้นเส้นหนึ่งไหมครับ ที่มันวิ่งอยู่ตรงกลางอ่ะนะครับอันนี้ไฟสะท้อนเดี๋ยวผมขอปิดไฟแป๊บหนึ่งนะปิดไฟแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันใหม่อ่ะเดี๋ยวขอปิดไฟเนี่ยปิดไฟ เนี่ยทุกคนเห็นเส้นไหมนะครับ ตรงมุมอ่ะเนี่ยครับเส้นจะมีเส้นหนึ่งนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับขอบเหรียญ นะครับ นี่คือรอยประกบพิมพ์นะครับ ทุกคน นี่คือรอยประกบพิมพ์นะครับ การหล่อคือเขาจะประกบพิมพ์แบบนี้นะครับ จะไม่ใช่การปั๊มนะครับ จะเป็นแผ่น 2 แผ่นเนี่ยประกบกันนะครับ เป็นรอยประกบพิมพ์นะครับ ทุกคน เวลาเขาแกะออกมันก็จะมีร่องรอยเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นเนี่ยนะครับรอยประกบพิมพ์นะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมตรงกลางเนี่ยจะเห็นเลยนะครับนะส่วน ด้านอื่นก็จะไม่ค่อยเห็นแต่ว่านะครับไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนก็จะยังมีร่องรอยให้เราเห็นนะครับ ก็คือ วิธีการสังเกตนะครับ เราก็สังเกตนะพิมพ์ด้านหน้าพิมพ์ด้านหลังจะไม่มีความคมชัดนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหล่อนะ แล้วก็จุดที่ 2 สังเกตที่ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญเนี่ยนะครับจะทิ้งร่องรอยการประกบพิมพ์นะครับนะร่องรอยการประกบพิมพ์นะก็คือจะเป็นเส้นแบบ เล็กๆนะครับ อยู่ตรงกลางของขอบเหรียญเลยนี่ทุกคนเห็นไหมนี่ก็คือนะครับวิธีการดูเรียกว่าเหรียญหล่อนะครับจะแตกต่างจากเหรียญปั๊มนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ แท้ไม่แท้อย่างไรก็มิอาจจะทราบได้นะครับนะก็ให้ทุกคนพิจารณากันเอาเองนะครับท่านใดสนใจเหรียญนี้ก็แอดไลน์มาสอบถามราคาได้นะครับ ทุกคนครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับนะผมไม่อยากจะบอกราคาไปเพราะว่า อยากจะให้ท่านเข้ามาดูแล้วก็ศึกษาดูก่อนนะครับนะถ้าสนใจก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ มาสอบถามกันได้เอาละครับทุกคนครับวันนี้ผมก็นำเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเป็นเหรียญหล่อนะครับมาให้ทุกคนได้ดูสำหรับผมเนี่ยมีเหรียญหลวงพ่อกลั่นอยู่ประมาณสัก10กว่าเหรียญนะครับมีทั้งเหรียญหล่อเหรียญปั๊มนะเหรียญข้างเลื่อยมีทุกแบบนะครับทุกคนผมก็จะทยอยเอามาให้ทุกคนได้รับชมนะครับนะเหรียญในแบ่งได้ก็จะบอกแบ่งนะครับทุกคนนะใครสนใจก็ลองแอดไลน์กันเข้ามาเอาละครับวันนี้เวลาหมดขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ